กราบเรียน ท่านประธานวุฒิสภาที่เคารพกระผมพลอากาศเอกอดิศักดิ์ กลั่นเสนาะ กรรมาธิการพลังงาน กระผมขอ เรียนเรื่องที่ติดตามที่เห็นว่าสำคัญ ที่สุดในเรื่องของการปฏิรูปประเทศคือในเรื่องของการจัดตั้งศูนย์สารสนเทศพลังงานแห่งชาติ ทำไมผมจึงกล่าวว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่มีความสำคัญ ท่านคงจำได้ว่าในอดีตในช่วงที่ผ่านมา ประเทศไทยเรามีปัญหาเรื่องของความขัดแย้งระหว่างภาคประชาชนและภาครัฐ ในเรื่องของ การ กิจการพลังงานที่ดำเนินการมาทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็น เรื่องของปัญหาการขุดเจาะปิโตรเลียม เรื่องของราคาน้ำมันเชื้อเพลิง ราคาแก๊ส ราคาไฟฟ้า ซึ่งล้วนแต่ว่าเป็นเรื่องที่มีมูลค่าสูงนะครับและกระทบต่อวิถีชีวิตของประชาชนมากที่สุด ที่เขาเรียกว่า เป็น สิ่งที่เป็นความจำเป็นเป็นสาธารณูปโภคพื้นฐาน ที่ควรจะต้องมีให้ประชาชนได้ใช้ นะครับเพื่อการพัฒนาประเทศ ในสิ่งต่างๆเหล่านี้ มันคือสิ่งที่ประชาชนติดตามเพราะกระทบต่อวิถีชีวิตของเขา ความน่าเชื่อถือของข้อมูลที่มีให้ต่อภาคประชาชน มันไม่ได้เกิดแล้วก็สร้างความน่าเชื่อถือที่มีมากพอนะครับสร้างแต่ความไม่ชัดเจนนะครับเป็นเรื่องที่ ไม่สามารถตรวจสอบได้ นะครับอันนั้นก็คือประเด็นที่ว่าทำไมจึงต้องมีเรื่องของศูนย์สารสนเทศขึ้นมา เพราะตอนนั้นได้มีการพูดคุยกันนะครับแล้วก็สอบถามว่าที่กำหนดราคาน้ำมันกำหนดราคาก๊าซกำหนดราคาไฟฟ้า ท่านพิจารณาหมดข้อมูลต้นทุนทั้งหมดท่านมีอยู่แล้ว แต่ทำไมการชี้แจงและการนำเสนอต่อภาคประชาชน มันจึงไม่สามารถทำให้ชัดเจนตอบโจทย์ได้ว่า ทำไมราคาจึงเป็นเท่านี้เท่านั้น อันนี้ก็คือสิ่งที่ประชาชนเรียกร้องและเป็นความขัดแย้ง ผู้ที่เข้ามาทำตอนสภาปฏิรูปนั้นก็คือส่วนหนึ่งก็มาจากทางกระทรวงนะครับ ได้เคยพูดไว้ว่าขอตั้ง ศูนย์สารสนเทศ นะครับเพื่อที่จะรวบรวมข้อมูลและก็นำเสนอ มันมีกฎหมายบางตัว ที่ทำให้ไม่สามารถเปิดเผยได้แต่กฎหมายนั้นแก้ไขได้ ถ้าตั้งศูนย์สารสนเทศแล้วจะสามารถให้ข้อมูลดิบข้อมูลที่ชัดเจนข้อมูลที่ตรวจสอบได้กับภาคประชาชน ท่านครับ อุปกรณ์ เทคโนโลยีที่มีขึ้นมา มันมีขึ้นมาเพื่อที่จะลดคนลดเวลาในการทำงาน ไม่ใช่มีขึ้นมาเพื่อตั้งหน่วยงาน แต่ทำไมเราถึงยินยอมให้อันนี้มีการจัดตั้งศูนย์สารสนเทศขึ้นมา เพราะว่าเราอยากเห็น ประเทศสงบ ไม่อยากเห็นความขัดแย้ง อยากเห็นความน่าเชื่อถือของหน่วยงานภาครัฐที่เมื่อให้ข้อมูลไปแล้ว ประชาชนเชื่อ ประชาชนนำเอาไปใช้ แล้วท่านจึงเอามาใส่ในเรื่องของการวิเคราะห์การอะไรของท่านเนี่ยอันนี้มันเป็นเรื่องของสำนักนโยบายและแผนอยู่แล้ว เราทราบดีครับถ้าหากว่าข้อมูลทำออกมาแล้วทุกอย่างเหมือนเดิม มันคือการขยายหน่วยงาน มันคือการเพิ่มบุคลากรภาครัฐ มันคือภาระของรัฐบาลที่ต้องเพิ่มจำนวนข้าราชการเพิ่มขึ้นมา แต่เรายินยอมถ้าหากว่าสิ่งนั้น มันเกิดขึ้นแล้วก็ประชาชนเชื่อถือนะครับไม่มีความขัดแย้งในสังคมเรายินดี นะครับ แต่ว่าในสิ่งที่จำเป็นณเวลานี้ที่เราติดตามมา ท่านบอกว่าตอนนี้ทุกอย่างมันไปอยู่ในแผนงานปกติแล้วจะไปจบปี 67ไม่ได้เป็นไปตามแผนปฏิรูปเลยนะ แต่ไม่เป็นไรเรารอได้ ถ้าหากว่าการทำตรงนี้ทำแล้ว มันตอบโจทย์ตอบเจตนารมณ์ของ แผนปฏิรูปประเทศนะครับจะได้เห็นความสงบสุขจะได้เห็นประเทศชาติพัฒนา ผมอยากเรียนนะครับว่าสาธารณูปโภคพื้นฐานนั้นเนี่ย มันคือสิ่งที่จำเป็นสำหรับประชาชน ทำไมกิจการที่เป็นพลังงานจึงต้องมีคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงาน ทำไมสาธารณูปโภคพื้นฐานอื่นๆไม่มี แต่ในขณะเดียวกันน่ะทำไม ไอ้สิ่งที่เป็นรายได้มันต้องมาเกิดขึ้นตรงนี้ในขณะที่รายได้ตรงนี้มันควรจะให้โอกาสกับประชาชนในการใช้ เป็นต้นทุนในการที่จะใช้ชีวิตต้นทุนในการที่จะทำงานต้นทุนในการพัฒนาตนเอง เราเป็นสมาชิกสภานิติบัญญัติแห่งชาติในช่วงนั้นไปดูงานที่ประเทศจีน ได้รับฟังคำชี้แจงจากรัฐบาลจีนชัดเจน และผมยึดถือได้ว่าสิ่งนั้นคำพูดนั้นประโยคนั้น คือประโยคทองที่ผมได้รับ ถือว่าผมสำเร็จผลในการดูงานเลยด้วยซ้ำ รัฐบาลจีนบอกว่าประเทศจีนจำเป็นต้องประหยัด งบประมาณและทรัพยากรทุกอย่าง เพื่อการพัฒนาประเทศ ยกเว้นพลังงาน ซึ่งจำเป็นต้องให้ประชาชนได้มีโอกาสในการพัฒนาตนเอง และผลิตสินค้าที่สามารถแข่งขันในตลาดโลกได้ ด้วยต้นทุนที่ต่ำประโยคนี้เป็นประโยคที่ผมฟังแล้วมันสะท้อนใจ ในประเทศไทยไม่เคยมีเรื่องพวกอย่างนี้เลย ท่านทราบไหมครับกระทรวงคมนาคม ก็เป็นรัฐเป็นสาธารณูปโภคพื้นฐานที่ผลิตสิ่งต่างๆเหล่านี้เขาสร้างทางสร้างอะไร ท่านดูสร้างราง รถไฟฟ้า กลัวว่ามันจะแพงนะครับ ขอไม่คิดค่ารางนะครับเอาเฉพาะต้นทุนของคนที่เดินรถเอามาดำเนินการเพื่อให้ประชาชนได้ใช้สาธารณูปโภคที่ถูก มีพลังงานเท่านั้นนะครับ ทุกอย่างเป็นต้นทุนหมดเลย นะครับแล้วบวกกำไรเสร็จ แล้วประชาชนจะเอาโอกาสที่ไหนครับไปพัฒนาตนเอง ถ้าประเทศไทยจะพัฒนาได้ต้องพัฒนาที่คนก่อน แต่ถ้าคนหมดโอกาสในการพัฒนา แล้วจะพัฒนาประเทศอย่างไร มันไม่มีกำลังที่จะเดินตรงนั้น อันนั้นคือสิ่งที่ผมเรียกร้องและอยากให้เห็น ถ้าหากว่าเรื่องที่ผมกล่าวมา มันไม่ได้เป็นไปตามนั้น แล้วท่านสามารถชี้แจงได้ ท่านสามารถชี้แจงผ่านศูนย์สารสนเทศของท่านที่จะจัดตั้งขึ้นมา ให้ประชาชนเชื่อมั่นเชื่อถือในข้อมูลของท่าน เมื่อเขายอมรับ เขาก็พร้อมที่จะก้าวเดินโดยไม่ความขัดแย้ง ไม่มีเรื่องใดค้างคาใจต่อหน่วยงานของรัฐ ผมไม่อยากเห็นประชาชนกับภาครัฐมีความเห็นไปคนละทางนะครับ ข้อมูลของภาครัฐมันเป็นหน้าที่ของท่าน เพราะท่านคือเจ้าหน้าที่ของรัฐ ที่จะต้องทำความน่าเชื่อถือให้กับประชาชนนะครับ แล้วก็ประชาชนผมอยากเห็นประชาชนนั้นเดินหน้าพัฒนารายได้ที่เกิดจากประชาชนที่ได้พัฒนาตนเองแล้วสร้างผลิตภัณฑ์สร้างสินค้าไปแข่งขัน ท่านไปเก็บภาษีตรงปลายทางครับ อย่าไปเก็บภาษีตรงต้นทาง มันกระทบต่อวิถีชีวิตทุกคน อย่างเช่นภาษีไอ้ค่าไฟก้าวหน้า อันนี้ครับประชาชนเขามองดูว่ามันคืออำพรางค่าไฟที่แท้จริง มีที่ไหนครับค่าไฟที่ยิ่งใช้มากเสียมาก ของประเทศจีนเขาบอกไม่ประหยัด แต่เมืองไทยบอกต้องประหยัดใช้ใครใช้มากต้องคิดในอัตราก้าวหน้า แต่อัตราก้าวหน้าตัวนั้นเมื่อท่านหารออกมาถึงนะ คนไร้คนจนไม่ต้องเสีย คนที่ผลิตสินค้ารายใหญ่ ๆ ท่านก็เสียอีกเรทหนึ่ง แต่คนระดับกลางที่สามารถจะพัฒนาตนเองได้ ท่านคิดเต็มที่เลย ตรงนี้มันทำไมมันไม่ต่างกันนะถ้าหากว่าท่านบอกคนใช้มากต้องจ่ายแพงทำไมท่านไม่ไปใช้กับโรงงานนะทำไมมันเป็นอย่างนั้น ท่านเอาเหตุผลอะไรมาแล้วก็มาเก็บเอาตรงที่ให้คนที่มันจะมีโอกาสพัฒนาตนเอง สิ่งต่างๆ เหล่านี้ครับล้วนแล้วแต่สร้างความไม่น่าเชื่อถือทั้งนั้นไม่น่าเชื่อถือทั้งสิ้น ถ้าหากว่าท่านสามารถชี้แจงข้อมูลรายละเอียดตรงนี้ให้กับประชาชนฟังได้อย่างชัดเจน แล้วประชาชนเชื่อถือในข้อมูลของท่าน ผมเชื่อว่าความขัดแย้งไม่มี ประชาชนเต็มใจที่จะทำนะครับ เต็มใจที่จะใช้ชีวิตเข้าใจเหตุและผลของมันนะครับ ผมคงมีเรื่องที่จะนำเรียนในวาระนี้เพียงเท่านี้ครับ แล้วก็ผมคาดหวังนะครับว่าในอนาคตเราคงจะได้เห็นข้อมูลดิบนะครับ ข้อมูลดิบๆเลยครับ ไม่ต้องวิเคราะห์ เรื่องของวิเคราะห์นั้นท่านมีอยู่แล้ว ท่านจะเสนอด้วยก็เป็นสิ่งที่ดี แต่ข้อมูลที่ประชาชนต้องการ ผมอยากจะเห็นตรงนั้นนะครับ และก็อยากจะเห็นประชาชนเชื่อมั่นในหน่วยงานของรัฐ เชื่อมั่นในว่าท่านทำงานโปร่งใสตรวจสอบได้ ท่านทำตรงไปตรงมาครับ ราคาที่เป็นธรรมมันคนละอย่างกันนะครับ มันเป็นธรรมสำหรับใคร ท่านมองดูว่าเป็นธรรม แต่ว่าคนอื่นมองดูแล้วไม่เป็นธรรมมันไม่มีประโยชน์อะไรนะมันเป็นธรรมของท่านนะครับพอคงเรียนเพียงเท่านี้ครับรบกวนเวลาเพียงเท่านี้ขอบพระคุณครับ